หนึ่งจุดเก้า Z เทาแลมโบ รถคันนี้ไม่ใช่รถประมูล นะรถคันนี้ ไปซื้อฮอดหน้าบ้านลูกค้าเลย นะบ่แม่นรถประมูลเป็น หนึ่งจุดเก้า Z สีเทาแลมโบพิมพ์นิยม จะสวยขนาดไหนมาไอเสมจะพาไปเบิง นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยงาม ล้อแม็กที่ อี สามเจ็ด ยางไล่ไฟโอ้โห นะย้ำ ว่ารถคันนี้ ไม่ใช่รถประมูล เป็นรถบ้านไอเสมไปซื้อถึงบ้านลูกค้าเลยอ่า เดี๋ยวจะหาว่าไอเสมรถคันนี้ยึดมาบอกบอกบอกครับไม่ได้ยึดเจ้าของค่อนข้างที่จะมีตังค์แต่เขาอยากจะขายจะซื้อพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์หกสปีด ไฟไฟโชว์ โชว์เพราะอะไรรู้ไหม ระอ่าระดับน้ำมันต่ำ <laughs> ไม้สองหมื่นเก้าพันโล สองหมื่นเก้าพันกิโลเมตร นี่ไฟโชว์ระดับระระดับน้ำมันต่ำกรุณาเติมน้ำมันด้วยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบ อ่า รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจสองดอก สวยอ่ะฟังเสียงท่ออีกหน่อยด้วยท่อดังปะ
บอ
โอ้ยบ่ดังเลยเดิม สวยกริบ สภาพนางฟ้า เรียกพี่ เม็ดอาร์คเดิมไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำ ภายในเบาะหนังแอร์หลังพร้อม ไรเนอร์ไม่มีรูเจาะ สวยมากไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี ฝาท้ายคาร์บอน คาร์บอนนี่น่าจะเป็นติ๊กเกอร์หรือหุ้มเนาะโอ้ นะ หุ้มหุ้มหุ้ม โอ้โหฝาท้ายใส่โช้คด้วยเบาหวิว เบาหวิวเลยจ้าเป็นตัว Z นะเม็ดอาร์คเดิมไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่คว่ำ นะ ตัว Z สวยงาม หากันให้ควัก คันนี้ต้องบอกก่อนว่าให้ไว้ให้เฝ้าเบิ้งแม็กกับยางว่าแม่นขี่ขี่ อันนี้ว่าแม่นขี่ขี่นี่เนี่ยหัวว่าหยัง
อะไร
แม็กกับยาง ไม่ใช่ขี้ขี้ <laughs> โอ้โหสวยมากเปิดแค่ประตูแอร์ยังเย็นเย็นเย็นถึงข้างนอกเลย สักแก้วห้อนแห้งครับพี่น้องพี่น้องอยู่จากจังหวัดใดสภาพจากองศาเขาเมนนะโอ้รถใหม่ รถใหม่มันจะดึงยากไม่ค่อยอยากจะดึงรถมันใหม่มาก ป้ายแดงมือเดียวครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพันครับปีสองพันยี่สิบสองเป็นตัว Z เด้อ รถใหม่ป้ายแดงตัวนี้เกือบเก้าแสนครับประหยัดเงินในกระเป๋าไปสองแสนกว่าบาทนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งรถ สวัสดีครับพี่ชายมาจากไหนกัน มา อ๋อจะไปสอยดาวนะโอเค <laughs> ดูรถกันนะดูรถกันนะ อ้าวฝากระโปรง
โชคด้วย
นะมีค้ำโช้คให้ด้วย นะคันหน้าเดิมเครื่องพันเก้า โอ้สวยมากเครื่องเบรก เอ บี เอส นะโช้คได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค้ำคู่เลย นะฝากระโปรงมีถอดเพราะอะไรถึงถอดอยากรู้ไหม เพราะว่าเขาไปใส่โช้คมามันก็เลยถอด <laughs> ถ้าถอดแบบว่าถ้าไม่ถอดใส่โช้คไม่ได้ อ้าวคันนี้ ไม่ใช่รถประมูลคันนี้เป็นรถบ้านแต่แต่เลยไอ้เสมไปซื้อถึงบ้านลูกค้า นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่วนลดสองหมื่นออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นตลอดสัญญา นะซื้อได้ทุกอาชีพ นะใต้ล่าประเทศไทยมาเลย นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพ เทาแลมโบตัวแซด ดาวศูนย์บาท ออกเมื่อนี้พอในที่หลังสงกรานต์ไอเสมรถซิ่งจัดให้ เอาเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสด โคตรสด โคตรสด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน นะใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้วครับพี่น้องสระแก้วฮ้อนแห้ง พี่น้องอยู่จังหวัดใด สภาพอากาศจากองศาฮ้อนบอคอมเมนต์บอกไอเสมนะครับไอเสมรถซิ่งจัดให้กดไลค์กดแชร์ไปครับพี่น้อง โคตรสุดวัยรุ่น